สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนดูรูปหล่อไต้ฮงกงรุ่นแรกนะครับนะเวลาเราสังเกตนะครับเวลาเราเจอพระสวยๆนะครับนะเราจะสังเกตเราจะเห็นนี่ครับจะเป็นเขาเรียกผิวน้ำทองนะครับจะขึ้นตามซอกนะครับนะนี่ครับตรงนี้ครับ นี่นะครับตามซอกนะครับนะนี่องค์ที่สวยๆนะครับจะมีน้ำทองนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับนะจะสร้างในประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับนะ นี่ครับ โดยนะครับผิวน้ำทองจะขึ้นตามซอกพวกนี้ครับ แล้วนะครับนะเวลาสังเกตพิมพ์พระจะมีความล่ำล่ำในที่นี้ล่ำใหญ่แบบนี้ครับธรรมชาตินะครับเวลาเราเจอนะครับส่วนใหญ่นะครับนะพระเวลาหล่อมาเราสังเกตเห็นด้านหน้านะเราจะเห็นรอยเฉาะของช่างนะครับนี่ครับรอยการใช้ตะไบใช้สิ่วนะครับในการซอกพวกเนื้อเกินพวกนี้ออกครับตรงนี้เป็นธรรมชาติในการดูนะครับส่วนใหญ่ถ้าเจอรอยเสาะรอยแซะนะครับของสิ่วนะครับจะทำให้พิจารณาง่ายนะอย่างองค์ครับอย่างองค์นี้นะครับนะครับเราจะสังเกตดูมีรอยเสาะรอยเซาะนะครับเนื้อเกินออกนะครับพวกนี้ครับเป็นธรรมชาติที่ทำให้พิจารณาง่ายครับนะนะครับพวกนี้ก็มีรอยธรรมชาติการเดือดนะครับเห็นไหมการเดือดของเนื้อโลหะเวลาพุดออกมาครับแบบนี้จะมีก้อนเกินนะครับนะมีการใช้ตะไบเก็บงานนะครับแล้วผิวพระนะครับนะเราจะสังเกตดูจะผิวจะออกโซนออกมะละมะละนิดนึงครับนี่ครับซึ่งเกิดจากการหล่อแบบโบราณนะครับนะผิวจะไม่เรียบตึงนะครับนะนี่ครับเห็นไหมก้อนเกินพวกนี้ครับเนี่ยการหล่อที่เกิดจากการผิดพลาดซึ่งเป็นธรรมชาติในการดูพระหล่อครับนี่ครับพื้นผิวท่านนะครับจะเป็นเหมือนมีดินกรวดๆนะครับดินกรวดดินดำบ้างนะครับติดตามซอกนะครับเนี่ยซอกพระซอกผิวนี่ครับนี่ครับดินดำพวกนี้จะเป็นกรวดนะครับนะกรวดที่ติดตามซอกพื้นผิวแล้วธรรมชาติผิวนะครับจะต้องเป็นผิวแบบเป็นขรุขระผิวจะไม่เรียบตึงถ้าเรียบตึงโปรดสังเกตเลยเลยว่าจะเป็นพระหล่อฉีดใหม่ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์เก๊สูงมากครับโดยนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรอยขี้เบ้าพวกนี้ครับซอกดินที่ติดตามพระจะมีแทบจะทุกองค์นะครับนะนี่ครับซูมให้ดูใกล้ๆเราจะเห็นพวกดินซอกดำๆครับติดตามนะครับพื้นผิวพระผิวท่านจะออกมาละมาละหน่อยนะครับนี่ครับเห็นไหมในระหว่างที่นี้ครับให้ทุกท่านเทียบพิมพ์ไปด้วยนะนี่ครับเทียบพิมพ์พระไปด้วยถ้าใครมีองค์จริงลองส่องเทียบดูนะครับนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีของปลอมเลียนแบบเยอะมากๆนะครับนะในการเช่าหาควรระมัดระวังด้วยนะครับเห็นไหมพื้นผิวนะครับจะเป็นแบบขรุขระหน่อยนะครับนะแต่วันนี้สวยมากครับน้ำทองจ๋าเลยเม็ดก้อนเกินนะครับนั่นเกิดจากการหล่อนี่ครับนี่ธรรมชาติจะทำให้เราดูง่ายครับเนี่ยเม็ดก้อนเกินผิวถ้าออกน้ำทองนะครับจดจำลักษณะผิวแบบนี้ไว้ครับนี่ครับออกทองเข้มๆตามซอกตรงนี้ก็จะเป็นทองโดนสัมผัสหน่อยอาจจะทองแบบใสๆหน่อยนะครับทองเข้มๆตามซอกนี่ครับนี่ด้านหน้ายิ่งเห็นครับนี่ครับเข้มๆตามซอกเนี่ยจะทำให้พิจารณาง่ายจุดสุดท้ายนะครับที่ผมเน้นย้ำเลยนะจำลักษณะการตะไบของพระนะครับจะเป็นลักษณะตะไบแบบหยาบๆแบบนี้ครับนี่ครับ หยาบๆนะครับนะเนี่ยนะครับเหมือนไพลีพินาศหรือวัดบวรพวกนี้ครับตะไบจะเป็นแบบซี่ๆทีๆนะครับหยาบๆหน่อยนะครับถ้าเจอตะไบที่เบอร์ผิดเพี้ยนจากนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะต้องตะไบแบบซี่ทีๆแบบนี้ครับนะครับจะเป็นลักษณะตะไบแบบเรียบๆครับนี่ก็เป็นรูปหล่อไต้ฮงกงรุ่นแรกนะครับนะสวยๆยินดีรับเช่านะครับสตาร์ทให้ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะอยู่ที่ความสวยครับนะครับส่งรูปภาพมาขายได้นะครับพิมพ์ ไลน์ แอดนะครับนะนะ at sign นำหน้าตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เลขสามตัวตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวครับนะนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ